สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ PF Level5 Channel กับเกม Yulgang จุติยุทธภพเลือดใหม่กันอีกเช่นเคยนะครับผมซึ่งวันนี้นะฮะหลักๆเนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องของกิจกรรมนะฮะผมที่เข้ามาในการอัปเดตของวันนี้นะครับผมรวมถึงกิจกรรมบางกิจกรรมนะฮะที่ทำการอัปเดตในเซิร์ฟเวอร์ 127 ที่ผมเล่นอยู่นะครับผมรวมถึงเซิร์ฟเวอร์ใกล้เคียงนะฮะและตัวของกิจกรรมงานฉลองยุทธภพที่เราจะมีเทคนิคนะครับผมในการแชร์ให้เพื่อนๆเพิ่มเติมด้วยเช่นกันนะฮะผมถ้าหากพร้อมรับชมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Yulgang จุติยุทธภพเลือดใหม่กันด้วยนะครับ เกมมือถือสมัยนี้เนี่ยเป็นเกมที่มักจะต้องใช้เวลาในการเล่นและเวลาในการบอทหรือว่าเวลาในการเปิดเกมทิ้งไว้นานๆค่อนข้างที่จะเยอะมากในปัจจุบันเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวของเกม Roblox ต่างๆนะครับผมหรือว่าเกม ROX ROM หรือเกม Beat Brave Soul นะครับผมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเกมอื่นๆที่ผมอาจจะยังไม่ได้เล่นด้วยซ้ำนะครับผมซึ่งมันต้องใช้งานในเรื่องของการบอทอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับผมวันนี้เนี่ยผมขอเสนอโปรแกรม UgPhone นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้น แล้วก็สะดวกมากขึ้นด้วยนะครับผม UgPhone เนี่ยจะเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นระบบ Cloud Phone นะครับผมมันเปรียบเสมือนเราเนี่ยมีมือถือเพิ่มขึ้นมาอีกเครื่องหนึ่งที่จะสามารถนำไปทำการเปิดบอทหรือ auto farm ในเกมต่างๆที่พูดถึงก่อนหน้านี้ได้ทั้งวันทั้งคืนตลอด 24 ชั่วโมงเลยถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือทิ้งไปแล้วปิดคอมทิ้งไปแล้วปิดเน็ตทิ้งไปแล้วตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่ตลอดเวลาและมันเหมาะมากๆสำหรับคนเล่นเกมในสมัยนี้นะครับถ้าหากว่าไม่อยากจะให้มือถือเสียไวหรือว่าไม่อยากจะเปลืองเงินค่าไฟมากเกินไป UgPhone เนี่ยจะค่อนข้างตอบโจทย์มากๆนะครับราคาในการใช้งานเนี่ยเริ่มต้นเพียงแค่วันละ10 บาทเท่านั้นนะครับผมถ้าหากว่าใครสนใจในการดาวน์โหลด UgPhone ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้ description นะครับผมหรือว่าใส่โค้ด Level 5 เพื่อรับส่วนลดได้ 20 บาท หรือจะนำไปทดลองในการใช้งานก่อนได้เช่นกันนะครับ ฝากกันไว้ด้วยละกันนะครับผมสำหรับร้านเติมเกมเจน้ำการค้าเติมถูกเติมไวปลอดภัยทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายเติมแบบไม่ต้องรอคิวสำหรับเกม Yulgang จุติยุทธภพเลือดใหม่สำหรับราคาในแพ็คต่างๆเนี่ยก็สามารถดูได้ที่รูปนี้เลยนะครับติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้ description หรือ LINE น้ำ1306นะครับ มากันที่เรื่องแรกกันก่อนเลยละกันนะครับผมเรื่องแรกเนี่ยเราจะมาพูดถึงหมวดของกิจกรรมด้านบนนี้นะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยนะฮะในเซิร์ฟเวอร์ที่ผมเล่นอยู่เนี่ยก็มีตัวของ preview ต่อเดือนเข้ามาแล้วนะครับซึ่งในแต่ละสัปดาห์เนี่ยเขาจะมีกิจกรรมที่เพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการทำหลายๆอย่างนะฮะไม่ว่าจะเป็นการเสริมพลังอุปกรณ์การใส่ธาตุอุปกรณ์การตีบวกพวกแฟชั่นต่างๆนะครับผมแล้วก็รวมถึงการ สร้างอุปกรณ์เพิ่มเติมด้วยนะฮะซึ่งในแต่ละสัปดาห์เนี่ยเขาจะมีการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ต่างๆในตารางนะฮะตามนี้เลยเพื่อที่จะให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถวางแผนนะครับผมในการเก็บทรัพยากรต่างๆและมาเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการตีบวกของเหล่านี้นะฮะถึงแม้ว่าเปอร์เซ็นต์ในการตีบวกเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เพิ่มเยอะมากขนาดนั้นนะฮะแต่ว่าเอาจริงแล้วเนี่ยก็มันช่วยทำให้เราเนี่ยตีบวกติดได้ง่ายขึ้นประมาณหนึ่งเช่นกันนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะฮะผมเราเนี่ยก็แนะนำว่าดองของเอาไว้ก่อนละกันนะฮะพอถึงวันที่มันเสริมดวงนะฮะผมเราค่อยมาทำกิจกรรมพวกนี้จะดีกว่านะฮะเพิ่มนิดนึงก็ยังดีเนาะสำหรับส่วนแรกนะฮะ ถัดมาส่วนที่2นะฮะก็จะเป็นตัวของศาลาร้อยสมบัตินะฮะที่จะมีของมาขายเพิ่มเติมนะครับผมซึ่งในเซิร์ฟเวอร์ที่ผมเล่นอยู่เนี่ยก็จะมีของมาขายเพิ่มอีก2ประเภทด้วยกันนะฮะประเภทแรกเนี่ยก็จะเป็นพวกยันต่างๆนะครับผมอย่างเช่นยันเงินแล้วก็ยันทองนะฮะที่จะเพิ่มในเรื่องของการคูณ EXP ให้เพิ่มถึง 100% กันเลยทีเดียวนะฮะถ้าหากว่ากดใช้ครบทุกใบนะครับผมรวมถึงการคูณอื่นๆอีกด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นการคูณเซียนนะฮะเหรียญยุทธภพการเพิ่มอัตราการตีบวกนะครับผมและอยู่ในร้านค้าเหรียญยุทธภพด้วยเช่นกันนะฮะส่วนในร้านค้าเหรียญยุทธภพเนี่ยจะเป็นบัตร1วันนะครับผมอันนี้เนี่ยก็จะเพิ่ม EXP ได้สูงถึง 100% นะถ้ากดทั้ง3ใบเข้าด้วยกันนะครับผมส่วนที่เป็นบัตรเงินแล้วก็บัตรทองเนี่ยจะเป็นบัตร30วันแล้วก็ใช้ทองซื้อเท่านั้นนะฮะแน่นอนว่าสายฟรีที่อาจจะขายของในเกมนะครับผมแล้วก็มาซื้อตรงนี้เนี่ยก็สามารถทำได้ด้วยเช่นกันนะครับผมอันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกอันหนึ่งที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถฟาร์มเลเวลได้เร็วขึ้นมากๆเลยทีเดียวนะฮะแต่นั่นแหละนะฮะผมเปิดใช้ตอนเลเวล100 ขึ้นไปนะครับต่อมาอีกประเภทหนึ่งนะฮะก็จะเป็นยันตีบวกนะฮะผมเป็นยันที่เพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการตีบวกติดเพิ่มขึ้นซึ่งจะเป็นระดับขั้นของเซียนนะครับผมจะเป็นการเปลี่ยนอาชีพตั้งแต่เปลี่ยนขั้น6จนถึงเปลี่ยนขั้น10นะฮะโดยอุปกรณ์ตรงนี้เนี่ยจะมี2ประเภทนะครับประเภทแรกก็จะเป็นส่วนของอาวุธแล้วก็ประเภทที่2เนี่ยก็จะเป็นส่วนของเสื้อนะฮะเวลาเราใช้งานไปแล้วนะครับมันจะทำให้การตีบวกของเราเนี่ยมีโอกาสติดเพิ่มมากขึ้นอีก 5% นะฮะซึ่งยันนี้เนี่ยจะใช้งานต่อเนื่องทั้งหมด15 ครั้งด้วยกันนะครับถึงแม้ว่าใครเนี่ยจะใช้พวกยันที่เพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการตีบวกติด 100% ก็ตามเนาะตัวของยันนี้เนี่ยก็ยังหักจำนวนครั้งในการตีบวกด้วยนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยก็ควรระวังกันนิดนึงละกันนะครับผมในการใช้งานเนาะ โอเคนะฮะหลักๆก็จะเป็น2อย่างนี้เนาะ ต่อมานะฮะก็จะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะฮะที่กำลังจะหมดเวลาแล้วนะครับนั่นก็คือตัวของงานฉลองยุทธภพนะฮะแต่ถ้าหากว่าใครยังไม่ได้เปิดกาชานะครับผมหรือว่าสุ่มรางวัลเนี่ย เราเนี่ยจะมีเทคนิคต่างๆมาบอกเพื่อนๆเพิ่มเติมด้วยนะฮะซึ่งตัวของคูปองสุ่มรางวัลฉลองนะครับผมเราเนี่ยสามารถนำมาใช้งานในส่วนของการเปิดหาไอเทมต่างๆนะครับผมในหน้ากิจกรรมหน้านี้นะฮะซึ่งถ้าหากว่าเราเปิดต่อเนื่องนะครับผมครบ100 ครั้งเนี่ยจะได้การเสริมพลังอุปกรณ์ที่เป็นชุดป้องกันนะครับจากบวก10ขึ้นไปบวก11หรือถ้าหากว่าเปิดครบ 400 ครั้งเนี่ยจะได้ยันบวก 9 ขึ้นบวก 10 เป็นของอาวุธ แล้วก็ถ้าหากเปิดครบ 1,000 ครั้งเนี่ยจะได้ตัวของยันตีบวก 11 ขึ้นเป็นเลเวล 12 นะครับผมได้อีกด้วยเนาะซึ่งตัวของยันนี้เนี่ยแน่นอนว่าหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะฮะเราสามารถเก็บเอาไว้ในการเล่นกิจกรรมครั้งถัดไปได้นะฮะเพราะว่าไอเทมชิ้นนี้เนี่ยมันจะเป็นไอเทมที่อยู่ในกระเป๋าของเรานะฮะและไม่มีวันหมดอายุด้วยนะครับผมแต่ถ้าหากว่าใครเปิดไปแล้วนะครับผมมันจะได้ในส่วนของเหรียญตรงนี้มาเพิ่มเติมด้วยนะฮะซึ่งเหรียญตรงนี้เนี่ยเอาไว้แลกของในร้านค้าตรงนี้ได้แต่เหรียญตรงนี้เนี่ยจะไม่สามารถเก็บไว้ได้นะครับผมเพราะมันไม่ใช่ไอเทมที่อยู่ในกระเป๋าแต่มันเป็นแต้มในการแลกกิจกรรมนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าอยากได้ของอะไรก็ตามที่อยู่ในหน้านี้นะครับผมเราเนี่ยจะต้องทำการเก็บตัวของบัตรสุ่มเอาไว้ในการเล่นกิจกรรมครั้งถัดไปนะครับผมพอเก็บครบถึงตามจำนวนที่กำหนดสมมุติว่าอยากได้แพนด้าเก็บมา400ใบนะครับแล้วเราค่อยเปิดในกิจกรรมหน้าทีเดียว400ครั้งเนี่ยเราก็จะการันตีว่าได้แพนด้าแน่นอน 100% นะฮะหลักๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม ต่อมานะฮะกิจกรรมสุดท้ายนะครับที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาในวันนี้นะฮะก็จะเป็นตัวของกิจกรรมของขวัญสุดหรูสัตว์ขี่นะฮะซึ่งกิจกรรมของขวัญสุดหรูสัตว์ขี่ตรงนี้เนี่ยจะมีสัตว์พิเศษนะครับผมที่เป็นสัตว์ขี่ตัวนี้เลยนะฮะสัตว์หมาป่าทะยานนะฮะซึ่งหมาป่าตัวนี้เนี่ยจะช่วยเพิ่มในเรื่องของการเก็บเลเวลของเราเนี่ยได้เร็วขึ้นมากนะครับเพราะมี skill ที่เพิ่มในเรื่องของการได้รับ EXP เพิ่มขึ้นถึง 100% กันเลยทีเดียวนะครับผมและยังมี skill ที่เพิ่มความเร็วในการวิ่งให้กับตัวละครเราด้วย 6 หน่วยนะฮะซึ่งจะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยฟาร์มได้ดีขึ้นมากๆนะครับแต่ถึงอย่างนั้นนะฮะกิจกรรมตัวนี้เนี่ยก็ไม่ได้การันตีว่าจะได้เหมือนแพนด้าตัวก่อนหน้านี้เนาะซึ่งจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะอันดับแรกเลยนะฮะก็จะมีตัวของกิจกรรมนะครับผมที่เป็นกิจกรรม login นะฮะจะมี login ทั้งหมด 3 วันด้วยกันนะครับซึ่งเราเนี่ยจะได้ตัวของตั๋วจับรางวัลนะฮะวันละ 5 ใบนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะได้ทั้งหมด 15 ใบด้วยกันเนาะและยังได้ตัวของเหรียญสัตว์ขี่มาด้วยนะฮะซึ่งเหรียญสัตว์ขี่เนี่ยจะเอาไปแลกของรางวัลนะครับผมในร้านค้าสัตว์ขี่ตรงนี้แหละนะครับต่อมาอันที่2นะครับเมื่อเราเนี่ยทำตัวของสัตว์ขี่นะครับผมถึงระดับตามที่กำหนดนะฮะเขาก็จะได้รับของรางวัลมาเพิ่มเติมเพื่อที่จะให้เราเนี่ยสามารถอัพสัตว์ขี่ในเลเวลถัดๆไปเนี่ยได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับผมต่อมานะฮะอันที่ 3 ก็จะเป็นในเรื่องของการซื้อแพ็คนะฮะซึ่งแพ็คเนี่ยก็จะมีขายตั้งแต่ 169 บาทนะฮะไปจนถึงแพ็ค 1,690 บาท ที่จะมีในส่วนของตั๋วจับรางวัลนะฮะซึ่งตั๋วจับรางวัลตรงนี้เนี่ยถ้าเป็น 2 แพ็คหลังนะฮะก็คือ 1,060 กับ 1,690 บาทเนี่ยตัวของตั๋วจับเนี่ยจะเฉลี่ยอยู่ที่ใบละ 10 บาทนะฮะแต่ถ้าเติมผ่านร้านเนี่ยก็จะถูกลงไปอีกนะครับผมต่อมาเนี่ยถ้าหากว่าเป็น 2 แพ็คแรกนะฮะตั๋วแต่ละใบเนี่ยจะอยู่ที่ราคา 11 บาทนะฮะแน่นอนว่าเติมผ่านร้านก็จะถูกลงไปอีกเนาะเผื่อใครที่จะซื้อตั๋วนะฮะไปเปิดสัตว์ขี่นะครับผมก็สามารถดูได้ตรงนี้นะฮะต่อมานะฮะก็จะเป็นแพ็คสุดท้ายนะครับแพ็คสุดท้ายเนี่ยจะได้หินอัพดาวสัตว์ขี่นะครับผมซึ่งตรงนี้เองเนี่ยยังมีเหรียญสัตว์ขี่เพิ่มเติมด้วยนะฮะแต่ว่าราคาเนี่ยก็ค่อนข้างแพงอยู่พอสมควรเหมือนกันเนาะจะซื้ออันไหนก็ลองเลือกดูกันละกันนะครับทีนี้เนี่ยถัดมาก็จะเป็นอีกอันนึงนะฮะผมก็จะเป็นตัวของแพ็คลดราคานะครับที่จะใช้ทองในการซื้อ ซึ่งตัวของแพ็คต่างๆเนี่ยก็จะเป็นพวกเศษสัตว์นะฮะเอาไปอัพพวกขั้นสัตว์ขี่เพิ่มเติมนะฮะก็จะมีเสือดาวนะครับผมแล้วก็เสือดำนะฮะรวมถึงตัวของหมาป่าทะยานด้วยนะฮะทั้งหมด3แพ็คด้วยกันเอาจริงๆแล้วเนี่ยเสือดำกับเสือดาวเนี่ยไม่ค่อยเหมาะในการอัปเกรดสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าใช้เชาเชาเนี่ยยังดีกว่าด้วยซ้ำเนาะอันนี้ผมขอข้ามไปเลยละกันนะฮะถัดมานะฮะก็จะเป็นในเรื่องของการสุ่มกาชาแล้วนะครับการสุ่มกาชาเนี่ยตรงนี้เนี่ยเราจะได้ตัวของตั๋วจับรางวัลตรงนี้มาใช่ไหมในแต่ละวันนะครับซึ่งทุกครั้งที่เรากดใช้งานนะครับผมมันจะมีในเรื่องของการได้รับตัวของแต้มตรงนี้มาเพิ่มเติมด้วยแต่นะฮะฟังให้ดีๆก่อนนะตัวของเหรียญตรงนี้เนี่ยจะไม่ได้ทุกครั้งในการเปิดนะครับเพราะฉะนั้นที่ใครคาดหวังว่า ในการที่เราเนี่ยอยากจะได้ตัวของสัตว์ขี่หมาป่าตัวนี้มานะฮะ โดยการที่เราเอาตั๋ว 500 ใบเนี่ยไปทำการเปิดกิจกรรมนะครับผม แล้วก็เปิดครบ 500 ครั้งเนี่ยจะได้ตัวนี้เนี่ยคือไม่ใช่นะฮะ อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะครับ ซึ่งตัวของเหรียญแลกสัตว์ขี่ตรงนี้เนี่ยมันจะไม่ได้ 100%นะครับ มันมีโอกาสได้เพียงแค่ 10%เท่านั้นนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเนี่ยก็สามารถได้หรือไม่ได้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับดวงของเพื่อนๆแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ได้ 100%ด้วยนะ ส่วนเปอร์เซ็นต์ในการออกสัตว์ขี่หมาป่าเนี่ยก็จะอยู่ที่ 0.01% เท่านั้นนะฮะ เปิดประมาณ1,000 ใบนะฮะเฉลี่ยออกมาแค่ 1 ตัวนะครับผม ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็ลองเสี่ยงดูกันละกันนะครับผมว่าใครเนี่ยอยากจะได้หรือไม่ได้นะฮะ แต่ว่าข้อดีอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของจำนวนครั้งที่เราเปิดเยอะๆเนี่ยนะฮะเราก็ยังได้ของรางวัลอื่นๆเพิ่มเติมด้วยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญสัตว์ขี่ที่มาจากหน้านี้เนี่ยรวมๆกันก็คือ 240 อันนะครับผม กับตัวของแฟชั่นอันใหม่นะฮะองค์หญิงเกาหลีนะครับผมที่เป็นตัวของหมวก แล้วก็ตัวของชุดคลุมด้วยนะฮะซึ่งตัวของผู้ชายเนี่ยก็จะเป็นอีกเพศหนึ่งเนาะแล้วก็ข้อดีอย่างนึงก็คือถ้าในกรณีรอบนี้เนี่ยเราเปิดสัตว์ขี่แล้วนะฮะตัวของเศษสัตว์ขี่เนี่ยมันไม่ครบ 500 อันนะฮะขาดอยู่นิดหน่อยแล้วก็ไม่มีแผงให้เติมแล้ว หรือว่าไม่มีเงินให้เติมแล้วเนี่ยตัวของอันนี้เองเนี่ยก็สามารถเก็บเอาไว้ได้เช่นกันนะครับผมจะไม่เหมือนเหรียญนะฮะเหรียญของกิจกรรมก่อนหน้านี้นะฮะซึ่งเหรียญสัตว์ขี่เนี่ยสามารถเก็บไว้ในกระเป๋าได้เนาะสามารถนำไปแลกในกิจกรรมรอบถัดไปได้นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่เราสามารถดองของเอาไว้เพื่อนำไปแลกได้นะไม่จำเป็นต้องแลกให้หมดนะฮะเผื่อบางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับผมก็แนะนำว่าเก็บสะสมไปเรื่อยๆแล้วกันนะฮะสักวันหนึ่งเนี่ยเราก็คงจะได้กันเองเนาะหลักๆกิจกรรมที่อัปเดตทั้งหมดเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะฮะ ถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Yulgang จุติยุทธภพเลือดใหม่กันด้วยนะฮะยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายเพื่อนๆทุกคน